นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสัพพังรักสัง เยปิวิงสุ นาราสภา ตัณหังกราทโย พุทธา อัตวีสตินายกา สุเขปติทิตาไมหัง มัทเกเต มุนิสรา สีเสปติทิโต ไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโต ไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตเยเม อนุรุทโธ สาริปุตโตจะ ทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิง โมคคัลลโน จวามะเก ทักขิเนสวเน ไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหา นาโม อุปสุงวามโส ตะเก
ในช่วงของท่านประธานพิธี
เกสันโต ปิติภาคัสมิ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญจุดธูปเทียนที่เคารพอยู่ด้วยนะครับ
สุริโย วะ ปะภังกโร นิสินโน สิริสัมปันโน
สัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
นำเรียนทุกท่านว่าในช่วงที่ได้รับฟังประวัตินั้นขอให้ทุกท่านได้นั่ง รำลึกนึกถึงคุณงามความดีของคุณพ่อคำตาปฏิโชติครับ ประวัติของท่านเรียบเรียงโดยนายปรีชาบัณฑิต อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปลาค้าววิทยานุสรณ์ และ นำเรียนโดยนายสมศักดิ์จรลีนักจัดรายการชื่อดังของภาคอีสานหรือดีเจต่อยหลอยเรียนเชิญทุกท่านได้รับฟังประวัติคุณพ่อคำตาปฏิโชติครับ
ประวัติคุณพ่อคำตาปฏิโชติสุภาพบุรุษและผู้นำการเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำอำนาจเจริญรวบรวมเรียบเรียงโดยครูปรีชาบัณฑิตอดีตผู้จัดการวงหมอลำเงาฟ้าอัศวิน คุณพ่อคำตาปฏิโชติเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าที่บ้านโคกกลางตำบลโคกกลางอำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายไทยและนางทุมปฏิโชติมีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวนแปดคนคือ หนึ่ง นายสาปฏิโชติ สอง นายโบลาปฏิโชติ สาม นายคำตาปฏิโชติผู้วายชน สี่ นายเทวาปฏิโชติ ห้า นางกัลยาปฏิโชติ หก นายจำปาปฏิโชติ เจ็ด นายสิงหาปฏิโชติ แปด นายปัญจปฏิโชติ คุณพ่อคำตาปฏิโชติจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านโคกกลางชีวิตการสมรสได้สมรสกับนางจันเพ็งปฏิโชติมีบุตรธิดาสองคนคือ หนึ่ง นางรัตนาปฏิโชติบุตรสาวเสียชีวิตแล้ว สอง นายพรหมวิสิทธิ์ปฏิโชติปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอำนาจเจริญ คุณพ่อคำตาปฏิโชติเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความขยันหมั่นเพียรในการประกอบอาชีพด้วยความอดทนวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตมีจิตอาสาและจิตสาธารณะเป็นพ่อที่เสมือนพรหมของลูกทั้งสองคนเป็นสามีที่รักและภักดีต่อภรรยาตลอดระยะเวลาท่านสามารถครองตนครองรักครองเรือนได้อย่างสมบูรณ์แบบเป็นแบบอย่างแก่ชุมชนและสังคมทั่วไปเป็นที่ประจักษ์ท่านเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมล้ำเลิศด้านมนุษยสัมพันธ์มีอารมณ์ขัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านจนเป็นที่รักใคร่ของญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านท่านจึงได้รับการยอมรับและได้รับการเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านโคกกลางหมู่ที่ห้าเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเกษียณอายุเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดและในช่วงที่ท่านเป็นผู้นำหมู่บ้านบ้านโคกกลางหมู่ห้าได้รับการพัฒนาถึงขีดสุดและได้ส่งทอดจิตวิญญาณของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงให้กับผู้ใหญ่และทีมงานในชุดปัจจุบันนี่เป็นส่วนหนึ่งด้านคุณงามความดีที่คุณพ่อคำตาปฏิโชติมีคุณูปการต่อบ้านเกิดเมืองนอน คุณงามความดีของท่านอีกด้านหนึ่งที่ขอนำเสนอให้ท่านประธานตลอดทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานฌาปนกิจคุณพ่อคำตาปฏิโชติในวันนี้เพื่อทราบคือท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อวงการหมอลำเมืองอำนาจเจริญเป็นอย่างยิ่งกล่าวคือคุณพ่อคำตาปฏิโชติและคุณแม่จันเพ็งปฏิโชติภริยาคู่ชีวิตของท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบหมอลำเป็นอย่างมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาเป็นยุคที่หมอลำเมืองอำนาจเจริญกำเนิดขึ้นหลายคณะอาทิ คณะดาวจรัสแสง เงาฟ้าอัศวิน ถอบันเทิงศิลป์เอเชียก้องกังวาน ดาวรุ่งเด่นสยาม ดาวรุ่งเพชรสดใส ชอวันเพ็ญ อุดมศักดิ์สอประเสริฐ เพชรเมืองลือ สอรุ่งฟ้า ฟ้าประธานพร และคณะเพชรชมพูแห่งบ้านกุดสิมซึ่งเป็นหมอลำคณะแรกที่คุณพ่อคำตามีส่วนร่วมในการแสดงในฐานะตัวตลกเอกของคณะและได้รับความนิยมจาก เอฟ ซี ทำให้มีงานแสดงหนาแน่นตลอดปี ด้วยคุณพ่อคำตาท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและมีภาวะผู้นำสูงจึงคิดที่อยากจะพัฒนาหมอลำเมืองอำนาจเจริญให้ดียิ่งขึ้นจึงไปร่วมหุ้นกับหมอลำพรชัยมณีพันธ์แห่งบ้านโคกก่องตำบลปลาขาวตั้งคณะหมอลำชื่อคณะดาวรุ่งเด่นสยามเพียงไม่กี่ปีหมอลำคณะดาวรุ่งเด่นสยามก็ดังทั่วสยามสมชื่อ มีนักแสดงหมอลำทั้งชายและหญิงเกิดจากการปั้นและส่งเสริมจากคุณพ่อคำตาอีกมากมายจนล้นคณะด้วยเหตุนี้และยังมีอีกหลายปัจจัยทำให้คุณพ่อคำตาปฏิโชติคิดถึงบ้านเกิดคือบ้านโคกกลางน่าจะมีหมอลำเป็นของตนเองด้วยภาวะผู้นำสูงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและหัวใจแห่งศิลปินหมอลำท่านจึงได้ขอแยกตัวจากคณะดาวรุ่งเด่นสยามเพื่อมาตั้งคณะหมอลำที่บ้านเกิดจึงเป็นที่มาของการเกิดหมอลำคณะลูกทุ่งวงสัญญาเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ลูกทุ่งวงสัญญาภายใต้การนำของคุณพ่อคำตาปฏิโชติถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการหมอลำเมืองอำนาจเจริญด้วยวิสัยทัศน์และภาวะผู้นำของท่านท่านได้นำศาสตร์และศิลปะด้านการบริหารมาใช้ปฏิวัติวงการหมอลำเมืองอำนาจเจริญจากแต่ก่อนนี้ค่าจ้างหมอลำแต่ละคณะหัวหน้าจะนำมาแบ่งให้กับลูกน้องตามอายุงานหรือความอาวุโสในการแสดงอย่างเดียวแต่คุณพ่อคำตาบริหารวงโดยจ่ายค่าตัวตามหลักความสามารถความขยันความรับผิดชอบต่อหน้าที่นำหลักความอาวุโส ทำให้ทีมงานทุกคน มีความกระตือรือร้นรับผิดชอบต่อหน้าที่พัฒนาตนเองอยู่เสมอตรงเวลาข้อสำคัญคือท่านสามารถคัดนักแสดงที่หน้าตาดีหุ่นดีเสียงดีมีเสน่ห์นักดนตรีฝีมือเยี่ยมมารวมทีมกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ ลูกทุ่งวงสัญญาเปิดตัวได้เพียงปีเศษสามารถพิชิตใจแฟนหมอลำในยุคนั้นได้ทั่วภาคอีสานมีงานแสดงตลอดทั้งปีกว่า สองร้อยห้าสิบ งานซึ่งเป็นการเขย่าวงการหมอลำเมืองอำนาจเจริญอย่างแรง และนำสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงของหมอลำเมืองอำนาจเจริญ โดยทุกคณะได้เปลี่ยนแปลงการบริหารวงมาเป็นแบบจ่ายค่าตัวตามความสามารถของตำแหน่งการแสดงในยุคที่หมอลำเมืองอำนาจเจริญเฟื่องฟูคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีคณะหมอลำจำนวนกว่า ยี่สิบ คณะทำให้เกิดการแย่งตัวนักแสดงแบบไม่เกรงใจกันเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คุณพ่อคำตาปฏิโชติแห่งคณะลูกทุ่งวงสัญญา ครูปรีชาบัณฑิตแห่งคณะเงาฟ้าอัศวินและคุณจงรักก้องเพชรแห่งคณะดาวจรัสแสง เป็นแกนนำในการจัดตั้งชมรมดนตรีหมอลำอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธร โดยมีคณะหมอลำร่วมเป็นสมาชิก สามสิบห้า คณะด้วยเหตุผลการร่วมมือกันสร้างสรรค์งานหมอลำช่วยกันและจะไม่แย่งชิงนักแสดงในระหว่างปียกเว้นว่าคณะใดไม่มีงานแสดงแล้วอยากได้นักแสดงของคณะนั้นต้องขออนุญาตจากหัวหน้าคณะและคุณพ่อคำตาปฏิโชติได้รับการเลือกให้เป็นประธานชมรมคนแรกวงการหมอลำทั้งอำนาจเจริญอุบลราชธานีและยโสธรได้ร่วมกันสร้างความบันเทิงให้กับชาวอีสานสร้างรายได้สู่ชุมชนปีละนับร้อยล้านบาท ลูกทุ่งวงสัญญา ภายใต้การนำของคุณพ่อคำตาและคุณแม่จันเพ็งปฏิโชติได้บริหารจัดการวงอย่างมืออาชีพ และในเวลาต่อมาดีเจไต๋หรอยได้เข้าร่วมบริหารจัดการช่วยอีกแรงหนึ่งโดยร่วมกันปั้นศิลปินนักร้องร่วมกันอีกหลายคนและที่สร้างชื่อเสียงให้กับหมอลำคณะลูกทุ่งวงสัญญาในยุคเฟื่องฟูคือดอกรักดวงมาลาทำให้ครองใจมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมากว่า ยี่สิบ ปี เมื่อถึงวันฟ้าเปลี่ยนสีราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ประเทศไทยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตกทำให้กระทบต่อวงการหมอลำเป็นอย่างมากเพราะไม่มีงานผ้าป่าสามัคคีในเทศกาลต่างๆของชาวอีสานมีจำนวนน้อยลงอย่างน่าเห็นใจท้ายที่สุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ทยอยยุบวงหมอลำจนเกือบหมดรวมทั้งคณะลูกทุ่งวงสัญญาแต่ด้วยหัวใจศิลปินความต้องการที่จะสืบสานศิลปะการแสดงดนตรีหมอลำให้คงอยู่คู่ชาวอีสานของคุณพ่อคำตาคุณแม่จันเพ็งและคุณครูพรหมพิสิทธิ์หรือครูเดบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านจึงได้ประปลาตรีตามคุณพ่อคำตาเกือบทั้งหมดดังปรากฏให้เห็นวงดนตรีที่หลากหลายมาจวบจนปัจจุบัน
มาเป็นวงดนตรี
จากที่ได้กล่าวคุณงามความดีของคุณพ่อคำตาปฏิโชติที่มีคุณูปการต่อวงการบันเทิงนี้ผู้ที่ชื่นชมให้กำลังใจคุณพ่อคำตาในการบริหารคณะหมอลำและคุณพ่อคำตาให้ความรักความเคารพที่สุดคือครูสลาคุณวุฒิเพราะขณะที่ลูกทุ่งวงสัญญาโด่งดังสุดขีดครูสลาคุณวุฒิปฏิบัติราชการอยู่ในพื้นที่ลืออำนาจตั้งแต่ตอนที่ท่านเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านไร่ขีครูใหญ่โรงเรียนบ้านน้ำซับและโรงเรียนบ้านนาดีครูสลาคุณวุฒิจะกล่าวถึงคุณความดีชื่นชมและความประทับใจต่อคุณพ่อคำตาในวงสนทนาเสมอๆนอกจากท่านจะเป็นที่รักและเคารพจากกัลยาณมิตรท่านยังเป็นที่รักเคารพและศรัทธาจากผู้คนในวงการบันเทิงอย่างยิ่งและพวกเราชาววงการดนตรีหมอลำอำนาจเจริญอุบลราชธานีและยโสธรได้ให้ฉายาท่านว่าวีรบุรุษและผู้นำการเปลี่ยนแปลงแห่งวงการหมอลำอำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธร คุณพ่อคำตาปฏิโชติมีโรคประจำตัวคือ โรคเบาหวานความดันโลหิตสูง โรคเกาต์เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณพ่อคำตา มีอาการไข้สูงภรรยาและบุตรได้นำท่านเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญคุณหมอตรวจพบว่าท่านปอดติดเชื้อและได้รับการรักษาพยาบาลจากคุณหมอและพยาบาลเป็นอย่างดีท่ามกลางความดูแลเอาใจใส่ด้วยความรักความห่วงใยจากภรรยาบุตรหลานและญาติญาติอย่างใกล้ชิดและเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ญาติญาติได้ขอคุณหมอนำท่านกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านจวบจนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านได้จากไปด้วยอาการสงบ สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี สอง เดือน ยี่สิบแปด วัน ทิ้งไว้ ซึ่งคุณงามความดี ที่มีต่อมาตุภูมิและวงการหมอลำเป็นตำนานวีรบุรุษและผู้นำการเปลี่ยนแปลงแห่งวงการหมอลำอำนาจเจริญให้ลูกหลานได้กล่าวขานสืบไป
จริงหญิงชายสิ้น ถึงรูปสวยรวยทรัพย์ดับฝังดิน ทั่วทั้งสิ้นก็ล้วนเป็นเช่นอนิจจา ครานี้คุณพ่อคำตาปฏิโชติมาลาลับโลก สิ้นสุขโศกสิ้นเวทนาละสังขา ขอกุศลผลบุญช่วยนำพา เป็นผลานิสงส์ส่งวิญญาณ นำดวงจิตดวงวิญญาณคุณพ่อคำตาผู้จาก ข้ามฟากโอคะสงสารสถิตสวงบนสวรรค์ชั้นวิมานเนาสถานผ่านสวรรค์นิรันดร์เทิน ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสามเณร ที่เคารพทุกรูปครับได้ความเมตตาขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อเป็นการโปรดดวงวิญญาณ ของผู้วายชนเพื่อส่งดวงวิญญาณคุณพ่อคำตาปฏิโชติ รวมทั้งเรียนเชิญผู้สมาทานศีลแปดทุกท่านนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ต่อจากพระคุณเจ้าในโอกาสนี้ เสร็จจากนั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ส่งดวงวิญญาณคุณพ่อคำตาปฏิโชติผู้จากไป ในนามของเจ้าภาพลูกหลานของคุณพ่อคำตาปฏิโชติในวันนี้ ทางเจ้าภาพขอ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเสร็จพิธีในวันนี้หากท่านใดไม่มีภารกิจเร่งด่วนเรียนเชิญท่านได้พักรับประทาน อาหารดื่มน้ำเย็นๆที่บ้านเจ้าภาพก่อนเดินทางกลับหากท่านมีภารกิจต้องเดินทางกลับก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัย ส่วนท่านไหนที่ เดินทางไกลนะครับต่างจังหวัดก็ให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยทุกๆท่านครับ แล้วก็ในการดำเนินพิธีฌาปนกิจในวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่บกพร่องไปนะครับอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงครับ ในการ ดำเนินพิธีในวันนี้ดำเนินมาถึงในช่วงสุดท้าย คงไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะขอบคุณท่านนอกจากคำว่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในนามของเจ้าภาพลูกหลานของคุณพ่อคำตาปฏิโชติครับ ในส่วนของหน่วยงานที่ได้รับพัดลมนะครับดังที่ได้เรียนแจ้งให้ ทุกท่านได้รับทราบในเบื้องต้นนั้นก็ขอให้ท่านได้ติดต่อรับจากทีมงานจิตอาสานะครับซึ่งจะอำนวยความสะดวกในการมอบให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับทุกหน่วยงานที่มีรายนามได้รับมอบ การเงินสนับ